ค่ะทุกคนคะวันนี้เราก็จะมาเฉลยนะคะ ข้อสอบ onet คณิตศาสตร์ม หก นะคะ เป็นของปี หกสิบเอ็ด นะคะ ในโจทย์บอกว่ากำหนดให้ f(x) เท่ากับ absolute ของ x ลบห้าลบห้านะคะ ข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะมี choice ห้า choice ให้ทำนะคะ แล้วก็จะมาลองทำทั้ง ห้า choice เลยนะคะ ก็จะแทนแต่ละแต่ละจำนวนใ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 น choice นะคะ ลงลง x เลยเด้อ อันนี้ก็จะแทนลบหกนะคะ choice ที่ หนึ่ง แล้วก็ทำตามโจทย์เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น absolute ลบหกลบห้าลบห้า อันนี้เป็นลบสิบเอ็ด absolute ลบสิบเอ็ดเนาะ แล้วก็ลบห้า ถอดออกมาก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสิบเอ็ดลบห้านะคะ เท่ากับหกนะคะ แสดงว่าข้อหนึ่งนะคะ ตรงตาม choice เลยนะคะ แล้วก็ข้อสองค่ะ ลบ ลบห้า absolute ลบห้า ลบห้า ลบห้านะคะ ก็จะเป็น อันนี้เป็น absolute ลบสิบนะคะลบห้าถอด absolute ลบสิบออกมาก็จะเป็นสิบลบห้า อันนี้ก็จะเหลือห้านะคะ ก็ยังตรงกับ choice อยู่นะคะ แล้วก็ choice ที่สามนะคะ f ศูนย์ absolute ศูนย์ลบห้าลบห้า อันนี้ก็จะเป็นสู้ absolute ศูนย์ลบห้าก็จะเป็น absolute ลบห้าแล้วก็ลบห้าถอดถอดถอด absolute ออกมาก็จะเป็นห้าลบห้าก็เท่ากับศูนย์ก็ยังตรงกับ choice อยู่นะคะ แล้วก็ choice ที่สี่เป็นห้านะคะ absolute ห้าลบห้าลบห้าก็จะเป็น absolute ศูนย์เนาะลบห้าถอด absolute ศูนย์มาก็จะเป็นศูนย์นะคะลบห้าอันนี้ข้อนี้จะตอบลบห้านะคะศูนย์ลบห้าเป็นลบห้าแสดงว่าอันนี้ก็ตรงกับ choice นะคะ แสดงว่าตอบข้อหกนะคะ เราก็จะมาลองหาดูก่อนนะคะ ก็จะเป็นหก absolute หกลบห้าลบห้า absolute หกลบห้านะคะ อันนี้ก็จะเท่ากับหนึ่งนะคะ absolute หนึ่งลบห้าถอดออกมาก็จะเป็นหนึ่งลบห้าอันนี้ก็จะเป็นลบสี่คำตอบข้อนี้ก็คือคำตอบของ choice ที่หกก็คือลบสี่แต่ว่าในนี้เป็นลบหกนะคะ แสดงว่าข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าข้อนี้ข้อใดไม่ถูกต้องเราก็จะเป็นข้อข้อค่ะ